ดอกแรกแห้งมาแล้วจ้าเห็ดไข่จ้างามๆเลยจ้า จุ่มงามๆดอกงามๆเลยค่ะ ขี่รถไก่ไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเห็น นี่ขึ้นมาเอาอยู่เลาะทาง น้ำไหลค่ะเห็ดปุ้ยลุยอยู่ค่ะมื้อเนี่ย ว่ามันสีบ่ใหญ่มันใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งอีกจ้าจุ่มน้อย จุ่มหนึ่ง สวยๆเลยจ้า ส่องมึงอีกดูจ้ามีอีกบ่ อืม เห็ดไข่อีกดอกหนึ่งจ้า ดอกงามๆเลยจ้ะ จุ่มหนึ่ง เช้านี้กับไม้เก่าคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง ออกหา เห็ดคือเก่าแล้วจ้า ก็มากับเบ้าบัตรคือเก่าแล้วค่ะมื้อนี้ก็ได้ จักไปทางไหนแล้วบู้บ้าบัตรก็ได้ อ่ามื้อนี้เช้าวันที่ เช้านี้วันที่สามจ้า ก็ขอสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็มากับบ้าวบัตรแล้วค่ะ เก็บเห็ดไข่ดอกงามๆเหมือนเก่าละจ้า ดอกงามๆเลยจ้า เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้แน่จ้า เสียงรถเข้าเจ้ามาหาหน่อไม้
เมนเตะความเลย
ไอ้ไอ้ที่ใช้ ไอ้ที่ใช้เรายางขามไปค่ะว่าไงเห็ดไข่ดอกงามๆเตะจนหัว คอพับเลยค่ะเนี่ย ประมาณน้ำกันกับเพิ่นคือเก่าเหรอคะมื้อนี้ ไอ้ที่ใช้เราไว้หลาย จุ่มงามๆค่ะดอกงามๆค่ะมื้อนี้ สิพอได้ป่นได้แจ่วอยู่ดอกว่ามื้อนี้ก็ได้ ดอกงามๆ หาเบิ่งอยู่ด้วยจ้ะมีบ่ เบาบัดเฮาพ่ออีกแล้วจ้ะเห็ดไข่จ้ะ หมองเดียวเด้อค่ะเนี่ย อ๋อวิตามินฟ้าว มันจะไปเคลียร์มัน เอาไปรุ่นต่อหาต่อจ้าว่าที่พ่ออีกบ่ เอาพ่ออีกแล้วจ้าเห็ดไข่ค่ะ
เฮ้ยตัวนี้
อืม หอยหอยอาทิตย์ใช้เขาเรายางเหยียบจนหัวเปค่ะ ไปต่อจะหาอีกค่ะ มันก็วนหาอยู่เรื่อยๆค่ะรอนี่ละจ้ะ จุ่มหน่อยนี่ เอาไปหาอีกจ้า แล้วจ้าพี่น้อง จุ่มเห็ดไข่ค่ะพ่ออีกแล้วไปเบิ่งหมองเก่าของหวานอีกวะ ตรงฟ้าน้ำดอกเห็ดก็ ไม่ได้ขายดีคือเห็ดไข่เลยเด้ มันต้องใหญ่นะแม่ มันต้องมีผุดขึ้นมาอีกแล้วรวดเลย ซองมาอีกดู
วันเขาหลายหนึ่ง
อืม คือบ่ปิดขามาแน่บาดแล้ว โอ้ยยุงกะไร เห็ดไข่อีกดอกจ้า เบาบาดเฮาพ่ออีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็ส่งหมานอยู่แล้วค่ะเห็ดไข่ก็ได้ ไปลุ้นกันต่อจ้ะ ไข่หน่อยมันมีอยู่ด้วยเนี่ย พอยแล้วจ้าเห็ดกอค่ะพี่น้อง กอดอกงามๆเลยค่ะ ว้าว บาบัดได้ดอกบางใหญ่เลยค่ะพี่โอ้ยงามหลายจ้ะ ว่าแม่ข้าเจ้าเสียไปเบิดแล้วยังยังอยู่เด้อจ้ะ ก็พอได้เล็มอยู่ดอกจ้า พออีกแล้วจ้าเห็ดตะไคร้จ้า หอยไอ้ายหอยมะนาวถิงตัวเนี่ย ดอกหนึ่งหอยมะนาวถิง โอ้ยหอมหอม หอมดีไร ดอกงามๆเลยจ้า เนาถึงพี่น้อง กี่เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง สองกีเลยจ้ะ สองจุ่ม มันดอกบานทันได้ไง เห็ดนาเลจ้า นาเลนาเขียวจ้ะ ดอกงามๆเลยค่ะพี่น้อง ไข่เขียวจ้า นี่ไข่หนาเขียว ดอกงามอยู่ค่ะพี่น้อง นี่จุ่ม จุ่มเห็ดไข่ค่ะ ก็สองดอกจ้างามๆเลยจ้ะ ห่างสีบ่แดงปานใดเด้อค่ะเนี่ย เห็ดก้ออีดอกหนึ่งจ้า โอ้ยแต่ว่าเจ้าของหลายๆเด้อพี่น้องเลย เจ้าของหลายจังเลย ยังได้เสียวได้ค่ะนี่ เอาได้บ่น้อนี่น้อ มันเป็นมดตอดอ่ะ อึ๊บ พาเอาเฝ้านี้ก่อนพี่น้องมดตอด ก็อีกจูมหนึงจ้า นี่จูมบ่ใหญ่ปานใดนะคะจูมน้อย งามอยู่เด้อจ้ะ มาบัดพ่ออีกแล้วจ้า เห็ดตะไคร้จ้า มาเก็บน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ดอกงามๆเลยค่ะเนี่ย ใบผักสมน้ำมาเด้ออ้ายนั่น มีบ่ นั่นใบออกแบบค่ะใบผักส้มค่ะ ไว้ใส่แกงเห็ดพี่น้อง หายากยากซะจ้ะเนี่ย
ตอนนั้นคือบ่ไปเอา
ไปล่ะ
ใช่ไหม
เห็ดก็ดอกนึงจ้า พอแล้วจ้ะอีกดอกนึง ยังงามอยู่จ้า ฮะพี่น้อง พ่อเห็ดละโงกค่ะ ลงมัดใส่เนาะเนี่ยจ้า มีอยู่สามดอกค่ะ งามๆเลยค่ะ นี่เอามีด เอามีดจิ้มเลยดิไม่ได้งามๆไอ้ สวยๆ ปอกปอกข้างล่างขึ้นเทิงๆงาม
เป็นลา
เอ้ยยางมาพี่น้องเอ้ย มันหลงเกิดได้จังใดคะเนี่ย
พอค้านเป็นลา
ลอกลอก
มันเป็นลา
ก็ปาดเลิกแท้ อืม มีดอกหนึ่งจูมหนึ่งค่ะงามๆเลยจ้ะเนี่ย อ้ายพุ่นน่ะ อืม เอ้ยเห็ดนาแหล่พี่น้องพ่ออีกแล้วจ้าเห็ดนาแหล่งามๆเลยจ้า นาแหล่นาเขียวค่ะ นี่อีกดอกนึงจ้า มึงดอกนั่นเอาได้บ่น้อเนี่ยเนาะ มันเปื่อยแล้วติพี่น้อง เปื่อยแล้วจ้ะ นี่จูมมัน โอ้ยหอยมันเน่าทิ้ง พี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้า วันนี้ก็หมานอยู่ค่ะมื้อเนี่ย เห็ดตะไคร้แน่กอแน่หนาขาวแน่จ้า ก็พอได้แกงได้เจียวอยู่ดอกจ้า นี่ค่ะผลงานมื้อนี้ นี่ของสาวอ้อยเด้อจ้า ของเบ้าบัตรอะ เบ้าบัตรกับหมานค่ะเห็ดกอเห็ดตะไคร้งามๆจ้า เห็ดละโงกอะมีลงเรือมาอยู่ด้วยจ้าเห็ดละโงก นี่ค่ะ มีหลงม้าด้วยค่ะได้อยู่สามดอกงามๆ ก็สำหรับมื้อนี้ ก็ พอได้หมันพอได้เจียวได้แกงเนาะค่ะ มื้อหน้ามื้อลุ้นก็จังว่ากันไหมเนาะค่ะจังมาหากันไหมเห็ด มื้อนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ สำหรับคลิปหน้าคลิปต่อไปก็โปรดติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ พอส่ำนี้ละค่ะ สวัสดีจ้า ไปกลับบ้านกันฮะ
อ๋อนี่เห็นกระเป๋าอยู่พุ่น
เอ้า
เครื่องยนต์เอาก็ได้หรอ